พี่ลอล่าคิดถึงสากไหมวะสั่น สากถามพี่ลอล่าคิดถึงสากบอวะสั่นมีเล็กบอกพี่ลอล่าสวัสดีวะสั่นพี่ลอล่าสวัสดีจากตัวเล็กขี้ดื้อวะสั่นมีเด็กกับบอกมาพี่ลอล่าสวัสดีเด้อวะสั่น พี่ลอล่าครับมาช้าผิดกฎ YouTube นะครับบอทจะไม่พาไปตะวันแดงวะสั่น <laughs> บอทสิบ่พาไปตะวันแดงวะสั่นบอทบอก โตลอนโตพาสากเสียตังค์วะสั่นจากสากเล็กวะสั่น ต้นบอกโอเคโอเคครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์กับน้องนีเองครับวะสั่นจากต้นต้นน่ารักมากโอเคบอ ต้นจุ๊บจุ๊บโอเคบอตัวเล็กสวัสดีวะสั่นจากพี่ลอล่าวะสั่นโอเคบอเขาเป็นสาวสวยสาวโคราชครับผมเพิ่งจะคอมเมนต์ไปคุยกับเขาวันนี้วะสั่น ตัวเล็กขี้ดื้อบอกแมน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 โอเคบอต้น กุลสตรีมีเหล็กสวัสดีวะสั่นจากพี่ลอล่าเดอร์สั่น แม่ครับวันที่15ผมบินกลับไป Canada แล้วครับ ลืมบอกวะสั่นได้เปิ้ลโอเคบอก ได้เปิ้ล พิงกี้ครับห้ามแต่งงานกับบอทนะครับผิดกฎยูทูบสั่นแล้วว่า โอเคโอเคบอท สรุปโอเค ใจเย็นๆเปิ้ล แก้ได้มาจากไลน์ไหนที่ไลน์วันนี้ว่าสั่น ใจเย็นๆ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 โอเคบอ ไปค่ะพี่ต้นไปถามพี่นี่เลยค่ะว่าแฟนตัวเล็กคือใครวะสั่นจากตัวเล็กขี้ดื้อเด้อวะสั่น บอทบอทสวัสดีวะสั่นจากพี่ล้อลาวะสั่นน้องเปิ้ลสวัสดีวะสั่นจากพี่ล้อลาวะสั่น อ้าวทุกคนครบชั่วโมงแล้วไปเคลียร์กันก่อนโอเคบอ <laughs> ไปแล้วเด้มื้ออื่นมาเจอกันใหม่เด้อโอเคบอ เอาก่อนสิไปกินกาแฟก่อนบอเขาให้กินเด้ นี่เอานี่อันนี้บำรุงร่างกายบำรุงร่างกายโอเคบอทุกคน ขอบคุณหลายๆโอเคบอทุกคนที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์สนุกสนานเฮฮามื้อนี้ขอให้ซุ่มเจ้ารวยๆเฮงปังๆกันทุกคนเด้อโอเคบอขอบคุณมาก อาร์ตพ่อค้าข้าวหลาม <laughs> สวัสดีครับอาจารย์อาร์ตสวัสดีอาร์ตโอเคบอพี่ลอล่าแต่งตัวช้าผมไปรับผมไม่ไปรับอาจารย์ตะวันแดงผิดกฎอาจารย์แล้วว่า อาร์ตพ่อค้าข้าวหลามคือใครแป๊บหนึ่งเด้อ เฮ็ดช่องบอกหรือว่าตั้งไหนคุณอาร์ต คุณอาร์ตทำช่องใช่ไหมคุณอาร์ตขอบคุณหลายๆเด้อคุณอาร์ตโอเคบอ คุณอาร์ตพ่อค้าข้าวหลามอาจารย์แล้วว่า โอเคบอ คุณอาร์ตกลับมาเฮาสิไปแล้วเด็กคุณอาร์ต โอเคบอคุณอาร์ต เฮ็ดให้ทำให้โอ้ยโอเคบอคุณอาร์ตขอบคุณหลายๆเด้อคุณอาร์ตจ้าคุณอาร์ตมาใหม่ เผื่อคุณอาร์ตไปอยากเข้าไป เอาไปช่องไหนก็ได้คุณอาร์ตนี่ พี่ลอล่าลาฟูลเลเวอร์นี่เห็นปะ สายเปย์ ไม่บรรลุครับ ไม่กินสักทีว่าสั่นเปิ้ลจะเฝ้า อยากไปอยากไปว่าสั่น โรบอทอยากไปว่าสั่นจากพี่ลอล่า เอา5 ชั่วโมงเลยว่าสั่น <laughs> พี่นุสอนเจ้า บ่ได้เจ้า ไม่ได้เจ้า โอเคบ่เจ้า พี่นุสอนเจ้า พี่พิงยังบินเข้าไปคุย พี่พึ่ง ใจเย็นต้น โอเคป่ะ ไม่เอ่ยชื่อบุคคลที่สามมาสั่นครับว่าสั่น อาร์ตบอกบวกหนึ่งครับว่าสั่นใจเย็นครับอาร์ตครับ ไปแล้วครับอาร์ต ไปแล้วไปแล้วว่าสั่นให้กำลังใจว่าสั่นจากพี่ลอล่าได้ได้พี่ลอล่า ถ้าไม่จูบผมก่อนมันผิดกฎว่าสั่น โอเคป่ะโอเคโอเคจูบแล้วบอส ไม่เชื่อเข้าไปดูในเม้นต์ ใจเย็นๆครับผมเพิ่งเริ่มทำครับว่าสั่นโอเคอาร์ต โอเคอาร์ต4 นาทีพอดีว่าสั่นขอบคุณหลายๆ ไปแล้วเด้อโอเคบอไปแล้ว มีแห้งจังขอบคุณหลายๆ มีแห้งจังจ้า good night ว่าสั่นพี่พิงกี้ and friend ว่าสั่นจากเปิ้ลว่าสั่นไปตะวันแดงว่าสั่นพี่ลอล่าว่าสิไปตะวันแดง พี่ลอล่าไม่รักสากว่าสั่น พี่ลอล่าทำไมไม่รักสากจากสากเหล็กว่าสั่น ขอบคุณครับว่าสั่นอาร์ตบอก มีแห้งจังมีแห้งจังสวัสดีว่าสั่นจากพี่ลอล่า จุ๊บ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 ว่าสั่นจากมีเล็ก พูดไม่จบเอาใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคบอกตัวเล็ก เยี่ยมเลยโอกาสโอเคลงลงมาสั่นแล้วค่ะปาลงมาสั่นทุกคนไปแล้ว ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคนโอเคบอกไปแล้วไปแล้ว พี่รานีสวัสดีค่ะ พี่รานีน้องจะไปแล้วน้องขอบคุณมากๆพี่รานีจ้าไม่เป็นไรเลยพี่รานี พี่รานีถึง4,000 ชั่วโมงครบ4,000 ชั่วโมงแล้ว เก่งมากขอบคุณหลายๆพี่รานีจ้าพี่รานีพี่รานีพี่รานีเก่งมาก ขอบคุณทุกคนเลยนะโอเคบอขอบคุณทุกคน โอเคบอทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่ คอมเมนต์นี้ลงหลายได้เลยว่าสั่น ได้ได้ได้โอเคบอเมี่ยงจัง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ See you tomorrow เด้อ